อะไรมา อะไร
ไม่ปลาตาย เฮ้ยอะไรอะปลาใช่ไหม
เออปลา มันคือปลาปลาปีกา อุ้ยอันนี้โดนอะไรเนี่ยไอ้ซานังดิ ซานังนี่ ย่าฝังมันก่อนย่าฝังปลาก่อน ขุดลึกๆใส่เลยเอาใส่ ปิด หายไปแล้วไม่มีแล้วปลา
นี่
เอาขุดดิ นี่ไง มันตายแล้วจ้ะ ปลามันตายแล้วอุ้ยเจ็บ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  เจ็บอ่ะ ทำไมหนูเจ็บล่ะ
หาหมอ
หาหมอเลยเหรอ ทำไมอ่ะ ย่าฝังมันก่อนนะ ย่าฝังเลยเอาฝังเลยแล้วก็เอาปิดก็
ไปเล่นน้ำดีกว่าปะไปได้ปะเอาเด็กไปเล่นน้ำดีกว่า
ระวังเอามือใส่ปากนะไอ้ซาไปดูน้องเล่นน้ำดีกว่าไปเอาปูมาด้วย
นั่น
เอาปูมาด้วยไปดูน้องเล่นน้ำ ว้าย อันนี้กลัวเหรอ เด็กดูยอดดิ อันนี้เล่นอะไรวะ อันนี้เล่นน้ำเหรอวะ ฮะ
ไม่อยากไม่อยาก อุ้ย
ตึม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 
ไม่เลยอะไร อะไร
ไม่เอา
ไม่เอาจ้า
ลูกอะไร โอ้เล่นทะเลจ้า
นี่ซะ นี่ดูดิอะไร
อะไรจ้า
นี่อะไรเนี่ยหอย เนี่ยมาดูหอยดิ
ได้เหยียบอะไรไม่รู้เจ็บเลย
นี่
เออปลา ปูก็เยอะ อุ้ยปลา เดี๋ยวปลาดิ
ซะจับปลาเร็ว
เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ตรงนี้หน่อยดิ ครั้งแรกของโยเลยลงน้ำนานเนี่ย
ไอ้ซา อันนี้เล่นอะไรอ่ะ
ดูอันนี้จับปูได้เยอะไหมยอ
โอ้โห ปูเต็มเลยอันนี้
อันนี้จับปูเดี๋ยวจะถ่ายรูปหน่อยดิเดี๋ยวถ่ายรูปให้ตรงนี้หน่อย
ลูก
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ตรงนี้หน่อย ถ่ายรูปหน่อย
มือเปียก อันหนึ่งสองสาม
ไม่ต้องเห็นนี่หรอก เด้นิ่งนิ่งนิ่ง
อันนี้
ตอนนี้นิ่งนิ่ง
มันหัน อันนี้มองกล้องหนึ่งสองสาม
นิ่ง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 จะนิ่ง
เอันนี้
อันนี้เยอะเยอะเยอะเดินเนาะ ไม่เอาไม่ใส่โอ่นกันนี่ yes
เข้าปากน้องแล้วมั้ง
ไม่เข้าสิไม่เอาเข้า
ไปหาแว่นั่นไอ้ซ่าเดินไปหาแว่ดิ
ไม่อยากนอนที่นี้จังเลย
อุ้ยมันนอนตรงนั้นแล้ว อุ้ย นอนแล้วเหรอ โอ้โหให้นอนที่นี่เลยเอา ไอ้สานอนที่นี่เลย
นี่อันนี้ปูปูปู
ไหนไหนไหนมีอะไรวะ
เด้
มีอะไรไหนไหนให้ย่าจุดทีนึงเดี๋ยวย่าให้เล่นนะนี่ให้ย่าจุด
เด้ เด้นี่ปูปูปู
โอ้ย
เด้ปูนี่ปู
อะไร
ปู tengok tengok ni mi tengok tengok mi mi si tengok tengok mi mi
อะไร ปู ปลา
แวะไปแล้ว เดะต้องเอาข้าวมาป้อนมันก่อนเนี่ยหิวข้าวแล้วเนี่ยดูท่าแล้ว
เดี๋ยวเอาขึ้นไปให้เยอะ
ไอ้ซ่า
ไม่ได้ดูสองคนเลยเดี๋ยวเอาอันนี้อาบน้ำอีกนี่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 เด็ก
ดูอันนี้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 มาดูอะไรนี่ นี่มาดูนี่
มันดูอะไร
นี่วิ่งมาดูเลย เร็วเร็ว นี่ปลาปลา ปลา ปลาตาย โอ้โห มันเล่นเป็นเหรอ
เร็วใจ
นี่
อ่ะเบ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 ะให้มันเอา ไม่ดูมันเอาเข้ามือมันเข้าปากอีก
มันเอาเข้าอยู่แล้วเด้
เงี้ยไม่สบายดิ
ก็เดี๋ยวก็เป็นไข้แบบวันนั้นอีก โดยซาสิจมูกแดงหมดเลย
อะไร
ไหน
ปลา
<laughs> ง่วงนอนเลย โอ้ยช้ามาทำอะไรวะโอ้โหเต็มเลย แล้วทำที่กั้นน้ำเนี่ย ไหน
มาปิดมันมาจะไม่
เหรอจริงๆเหรอไหนไหนมาดูดิไหนไหนไหนพาย่าไปดูดิไหนมีอยู่ตรงไหนวะอ่ะพาไปหามีดิ เร็วๆ พาไปหามีเลย
วันยอมปะกอน
ฮะ อะไรนะ เอาไปดูมีดิเดินไปดูมีดิ
นี่ นี่นี่ อะไรไม่ได้ที่มัว
อ่ะ เอาย่าไปเดินดูมีนะ นี่มานี่มาเดินมา เออ ไม่ใช่ไอ้เจ้าเอาลงอ่ะเอาลงใกล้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 ๆมืดดิ ไม่ใช่ใกล้ใกล้มืดก็ขึ้นหมดเลย
พอตรงนี้มีคนดู
ไอ้ซ้ายมาดูนี่
เขาไปละหมาดอะไรไม่มีคนดูอีก
ไอ้ซ้ายมาดูนี่ไอ้ซ้าย
แล้วนี่
โอ้เต็มเลย ไอ้ช้าเต็มเลยนี่ปูเต็มเลยไอ้ช้า มันไปเล่นอะไรตรงนู้นอ่ะ
อันนี้ ดิฉัน
ไอ้ช้า ช้าทำอะไรเนี่ย โอ้ลงไปเอาน้ำเหรอลงไปเอาน้ำเร็ว โอ้ลงไปล้างเหรอเอาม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 าเร็วเร็วเร็ว มาช่วยยอดทำอะไรเนี่ย โอ้ยวิ่ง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  เอาวิ่ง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 โอ้ยวิ่งสนุกไหมโอ้โหวิ่งใหญ่เลยเอาวิ่งวิ่งนี่วิ่งมาดูเป็ดนี่ มาดูเป็ดดิ มาดูเป็ดดีกว่า โอ้ยเป็ดใครวะ เนี่ย อ้าว เหรอ หนูทำอะไรอยู่เนี่ย
ใจ
หืม เล่นทรายเหรอ โอ้โหเล่นทรายสนุกไหมอ่ะ เอาใส่ทราย ตอนเนี้ยไอ้ช้ามันชอบใส่ทรายมากเลยครับเอาทราย ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว เอาน้ำ โอ้โหโอ้โห โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอ เอา วิ่ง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  เอา ทำอะไรครับ
ไป โอ้แม
อ๋อ่เอาทรายใส่ในนี้เอาทรายใส่ในนี้เหรอ หนูเล่นสนุกไหมอ่ะ ฮะกลับบ้านยัง ย่าจะกลับบ้านแล้วนะ
บ้าน
ฮะ
บ้าน
อะไรนะ
บ้าน
ทำไมย่าไม่หนูไม่กลับเหรอหนูจะอยู่นี่เลยเหรอ อยู่ทะเลเลยนะ ย่าให้อยู่ทะเลเลยเอาป่ะ เอาป่ะอยู่ทะเลไม่ต้องกลับบ้านเลยนะ
โอ้ยโอ้ย
อะไร
อะไร
อุ้ย มันคือหอย หอยตัวเล็ก พูดตามยอดที่หอย
มาลัง
หอยตัวเล็ก
เรื่องนั่น
นะมันจะ
ล้างหนู
ไหนเอาไปล้างนี่ นี่มันเป็นหอยตัวเล็กเนี่ย เนี่ยหอยตัวเล็ก หนูไปไหนเนี่ย
Yes!
โอ้ไปล้างเหรอ เอามา ไหนอ่ะเอาล้าง เอาล้างนี่ ล้างเลยโอ้โห โอ้นี่นี่อุ้ยเจอไหมนี่ นี่ นี่ อู้ อะไรเนี่ย มีหลายตัวเลย ไอ้ช้ามีหลายตัวเลยเด้ ไอ้ช้าล้างเลยล้างเลย โอ้โหเก่งมากเลยทำไมหนูเก่งอย่างเงี้ยล่ะ
แบบ Yes!
ถ้าหนูใส่ย่าใส่ในนี้ได้ปะย่าเอามาใส่ในนี้ อุ้ยใส่ในนี้ได้ด้วย
มาล้างตัว
เอาไปล้างไปล้าง ไปล้าง
โอ้ย
เอาล้างดีๆล้างดีๆว้าว
ล้างหน่อย
อุ้ยเจอปลาด้วย เจอปลา ว้าย นู่นนู่นปลา อุ้ยมันตายแล้วมันตายยังวะ เฮ้ย มันตายแล้วอุ้ย คุณปลามันตายแล้วแน่เลย เออ ไหนเอาไปให้อานีดูดิ อามีอยู่ไหนวะนู่นมีอยู่นู่นไปให้มีดู
ตาย
โอ้มันตายแล้วแน่เลย
เป็ น ตาย
เก่งมากเลย โอ้โหหนูเอามันมาฝังเหรอ เก่งมากเลยอ่ะทำไมหนูเก่งอย่างเงี้ย
เจ้าแม่เจ้า
เหรอ
เจ้า
นู่นอันนี้มาแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะเจ๊หนู
วันนี้พาช้ามาเล่นทะเลครับ เอาแล้วครับ
เล่นนี่โอเน่หน่อยอ่ะ
เอาแล้วครับ
เล่นเล่นหนูเล่นหนูเล่นใจ
มาทำอะไรครับ มาเล่นทรายเหรอครับ โอ้โหเมื่อกี้หนูเล่นทะเลสนุกไหม สนุกไหม สนุกมากๆเลยเนอะ โอ้โหดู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  ดูดูมันไอ้นั่นดูดูดูเอาลูกบอลแล้วเอาลูกบอลใส่แล้ว โอ้เอาลูกบอลแล้ว เอากิ้งมาเลย หนึ่งสองสามมันกิ้งมาแล้ว กิ้งมาเลย โอ้ยโอ้ย ว้ามาแล้วโอ้โห เร็วๆโอ้โห โอ้ยแรงเลยแรงเลยซะ โอ้ยแรงเลยแรงเลย โอ้แรงเลยโอ้ไปนู่นแล้ว โอ้ โอ้โหเก่ง โอ้โหลูกบอลมันไกลลิ่วเลย โอ้โหลูกบอลมันไกลลิ่วเลย เห็นไหม ได้เห็นไหมลูกบอลมันไกลลิ่วเลย โอ้ลูกบอลมันไกลลิ่วเลย
เล่นเล่น เล่น
เอาขึ้นไปขึ้นไป ไอ้ซ้ายขึ้นไปซ้ายขึ้นไป อ่ะหมุนหมุนหมุน อ้าว บังแล้ว
แม่จำหนูอ่ะ
เหรอ
แม่จำหนู
ทำอะไรอ่ะ
หนูอากู
โอ้ไฟสว่างมากเลยอ่ะ
มันอยู่มาเล่นตาหนูอ่ะ
เออวันนี้เอชามาเที่ยวทะเลสนุกมากเลย
เล่นมาเล่นตา
แล้วก็ไอซาเมื่อกี้ไอซาลงไปตรงนู้นนู่นตรงนู้นไกลนู่นน่ะไปตรงนู้นโอ้โหดูเรือคันนั้นดิโอ้ดูเรือคันนั้นไปแรงมากเลยชา นะ มีชายด้วยเหรอโอ้มีชายด้วย เออเล่นทะเลหน่อยอ่ะเล่นทะเลหน่อย
มาเล่นโอเล่น
เออไอชาเล่นทะเลสนุกมากเลย สนุกไหม
โอเล่นหน่อย
ฮะ
เล่นหน่อย
อุ้ยมีปูเปล่าไอ้ตามีปูไหม หนูเดินมาดูปูสิ มีปูปะวะ เออ น่าจะมีปูอยู่ ปูตัวใหญ่มากๆเลยอ่ะ เออ มาเล่นทะเลมาสนุกมาก
โอเล่น ไปเร็ว ไปเล่น
เออ เออ ไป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 
ไปเร็วเล่น ไปเล่นเล่น
มันมืดแล้ว